อันนี้คือต้นมะพร้าวค่ะ ที่ได้มาจากบ้านแพ้วนะคะ เราได้มาทั้งหมด หก ต้นค่ะ มือใหม่หัดปลูกนะคะ เขาสอนไว้ว่า ถ้าจะปลูกให้หันหน้าเนี่ยค่ะ ไปทางทิศตะวันออก ดูนะคะ อันนี้ต้นเป็นอย่างนี้นะคะ ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ค่ะ ก็จะหันหน้าไปทางนี้นะคะ เราตีเส้นนะคะ ปลูกเป็นแถว ระยะห่างก็กะเอาค่ะ คนที่ให้มานะคะ สอนว่าให้ไม่ต้องลึกค่ะ แค่ดินระดับคอนี้นะคะ เอาดินกลบแค่ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็ถึงตรงคอเนี่ยค่ะ แล้วก็เอียงต้นไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทางนี้ค่ะ เราปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะคะ ไม่มีการรองก้นหลุม ไม่มีการใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วมาดูว่าต้นไม้ของเราจะรอดหรือเปล่า